ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง คำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ในครั้งนี้ชื่อว่าทานสองอย่าง ทานอย่างแรกก็คือ ธรรมทานัง การให้ธรรมเป็นทาน การให้ธรรมเป็นทาน มีข้อดีตรงที่ว่า ผู้ที่รับฟังแล้วก็นำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ต่อยอดยกระดับจิตใจ ให้อยู่ในศีลให้อยู่ในธรรม ให้อยู่ในกุศลธรรม ให้อยู่ในสิ่งที่ดีงาม นั้นผู้ที่นำคำสั่งสอนมาเผยแผ่ก็มีพุทธภาษิต ในขุททกนิกายธรรมบทท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง นั่นก็ถือว่าการให้ทานทั้งหลาย ก็ยังไม่ดีสู้เท่าการ ให้ธรรมะเป็นทาน อาตมาภาพก็นำคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามาเผยแผ่ ก็เพื่อที่จะให้ธรรมเป็นทาน กับบรรดาผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อที่จะได้ รู้คำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาและนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ เป็นสิ่งที่ อย่างน้อยก็ชนะกิเลสตนเอง คนที่นำมาเผยแผ่ก็เสียสละเวลา และ ตั้งจิตตั้งใจ เพื่อที่ให้สิ่งที่ดีงามให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ไปนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ การชนะ การให้ทั้งปวง ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้รับและผู้ให้ ผู้รับก็ได้นำไปพัฒนาจิตใจ ผู้ให้ก็ได้สร้างบุญบารมีช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา ก็เป็นการให้ที่บริสุทธิ์ ไม่มีผลประโยชน์อะไร อาตมาภาพเผยแผ่ทาง โซเชียลทุกช่องทาง ญาติโยม จะเปิดทางไหนก็เจอ เพราะอาตมาภาพนั้นตั้งใจที่จะให้ธรรมะเป็นทาน เพื่อที่ให้ญาติโยมได้ รู้หลักคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนานั่นเอง ในการให้ อันที่สองก็คืออามิสทาน การ ให้อามิส คือให้วัตถุสิ่งของนั่นเอง ญาติโยม นำเครื่องไทยทาน เอาไปถวายพระ เป็นอมิสทาน ซึ่งอมิสทานก็ทำกันอยู่ทั่วๆไป อมิสทาน เป็นการให้ทานด้วยวัตถุสิ่งของ ก็เป็นส่วนดีระดับหนึ่งสำหรับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพราะว่าการ ทำบุญทำทาน ก็ถือว่ายกระดับจิตของตนเองให้ไปสู่แนวทางที่ดี อย่างน้อยก็ สุคติ ความสุขกายสุขใจ นอกจากเราจะให้อาหารกายแล้ว การ ถวายทาน ก็เป็นการให้อาหารทางใจ ฉะนั้นทานสองอย่าง ก็มีความจำเป็น ไม่ว่าญาติโยมจะทำบุญด้วยอมิสทานหรือว่า ได้รับ ฟัง พระธรรมเทศนา จาก พระภิกษุทั้งหลาย นำมาเผยแผ่ เมื่อนำเอาไปประพฤติปฏิบัติโยมก็ได้ สิ่งที่ดีที่งามเกิดขึ้นในตัวเอง ฉะนั้นทานสองอย่างอาตมาภาพจึงนำมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังว่า ทานนั้นมีสองอย่างก็คือ การให้ทานเป็นทานอย่างหนึ่ง และอมิสทานอีกอย่างหนึ่ง ทานสองอย่าง เป็นกุศลเป็นคุณงามความดีที่สำหรับญาติโยมจะสร้างบุญบารมีให้กับตนเอง เพื่อความสุขความเจริญ ของชีวิต ของผู้ทำนั่นเองเจริญพร